กโลภโกรธหลงอิจฉา เอ่อ เอ่ออะไรไม่รู้นะฮะเดี๋ยวนะฮะ ไม่อ่ะสมมติว่าตีความว่าจิตที่สะอาดไม่มีความรู้สึกรักโลภโกรธหลงเกลียดชังริษยา มีอำนาจ มีอานุภาพ มีอานุภาพช่วยการแก้กรรมได้อย่างไรสมมติ น่าจะเป็นประมาณนี้นะฮะจิตที่สะอาดบริสุทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยช่วยแก้กรรมได้ยังไงก็คือยิ่งดีฮะช่วยแก้กรรมได้ง่ายขึ้น เพราะจิตมันรวมได้เร็วมันไม่ไม่พะวงเรื่องอื่นบางคนจะแก้กรรมแต่จิตยังอาฆาตคนอื่นอยู่มันก็แก้ไม่ได้ใช่ไหมฮะเพราะมันต้อง เริ่มที่ตัวเราก่อนอโหสิก่อนบางคนบอกจะนั่งแก้กรรมแต่แค้นมันอยู่แค้นมันอยู่มันก็ไม่หลุดเพราะเราไปแค้นมันอีกนะฮะดังนั้นจิตที่สะอาด มีภาวะที่คงที่สมบูรณ์ยิ่งแก้กรรมได้ง่ายขึ้นนะฮะ ถ้าเราโดนไสยศาสตร์นะครับผมอ่านเป็นอ่านเมื่อกี้อ่านผ่านถ้าเราเป็นไดโนเสาร์ไส โดนไสนึกว่าไดโนเสาร์นะฮะ ถ้าเราโดนไสยศาสตร์เราจะแก้ได้ยังไง ไสยศาสตร์เป็นกรรมอย่างหนึ่ง คุณไสยทุกอย่างเป็นกรรมอย่างหนึ่ง สังเกตดูนะฮะคนอยู่ดีๆไม่มีทางโดนของถ้าไม่ไปทำใครเดือดร้อน นะฮะคนอยู่ดีๆถ้าไม่มีกรรมเกี่ยวข้องหมอเก่งแค่ไหนก็ตามเล่นไม่มีทางเข้า เพราะไม่มีกรรมเป็นตัวดึงกรรมเป็นทางผ่านของไสยศาสตร์ให้เข้ามาทรมานเรา ดังนั้นคนที่โดนของไม่ว่าจะเป็นโดนเพราะสาเหตุอะไรก็ตามเช่นบางคน ไปแย่งสามีภรรยาเขาเกี่ยวกับเรื่องงานบ้างเกี่ยวกับอะไรมันก็ต้องไปทำให้คนเขาอาฆาตก่อน ดังนั้น พวกของอะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้วิธีแก้กรรมได้เช่นกัน เช่นบางคนโดนของนะฮะอาจจะมีอาการปวดตรงนู้นตรงนี้ก็บอกไปในใบแก้กรรม นะฮะก็ยิ่งยิ่งดีนะฮะถ้าเราแก้ได้ พวกที่โดนของเนี่ยบางทีจิตวิญญาณบางอย่างที่เขามาทำเราเขาก็ไม่ได้ตั้งใจอยากจะทำเราแต่เขาโดนบังคับมาก็มีก็เป็นการช่วยเขาด้วยนะฮะถ้ากรรมหลุดก็ จบเหมือนกันก็แก้ของได้เหมือนกัน ขอถามว่าการที่เราเคยเห็นหรือบางทีเหมือนฝันพอเวลาผ่านมาเจอเหตุการณ์นึกได้ สามารถ หยุดไม่ได้ทำเหมือนที่เราเห็นปรากฏการณ์นี้คืออะไร อ่า อืมสมมุติว่าเราเห็นว่า เราเห็นว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายกับเราในความฝันนะฮะ แล้วพอเราไป เดินเดินอยู่ปุ๊บแล้วมันเริ่มคุ้นละแล้วเรารู้ว่ามัน สมมุติเราเราฝันว่าเราโดนรถชนเนี่ยเรารู้ว่าเฮ้ยสถานที่นี้มันคล้ายกับที่เราจะโดนรถชนละเราจะหยุดไม่ให้โดนรถชนได้หรือเปล่า คงน่าจะความหมายประมาณนี้นะฮะ ทำไม จะสามารถทำทำหยุดไม่ได้เหมือนที่เราเห็นปรากฏการณ์นี้คืออะไรจิตออกไปก่อนล่วงหน้า นะฮะจิตออกไปเห็นก่อน จิตออกไปเห็นสาเหตุที่จิตออกไปเห็นเพราะอะไรเพราะว่าคนเราตอนที่นอนหลับ สมมติจิตคนเรามีในร่างกายสมมติมีห้าส่วน สมมุติมีแค่ห้าส่วนตอนที่เราฝันมันจะทิ้งไว้ที่ร่างทิ้งไว้หลักๆสามส่วน มันจะทิ้งไว้มากกว่าที่ออกไปนะฮะทิ้งไว้เพื่อคงสภาพถ้าออกไปหมดก็ไหลตายนะฮะ ออกไปหมดก็ตายไปละ มันทิ้งไว้อีกสองส่วนแล้วอีกกี่ส่วนที่ออกไปเนี่ยไปเจออะไรได้บ้างสามารถไปเจอจิตเช่นกันเช่นไปเจอญาติพี่น้องที่ตายไปแล้ว มาเข้าฝันว่าอยากกิน แกงฮังเลมาเข้าฝันว่าอยากกินไส้อั่วแล้วแต่ จิตเหมือนกันจิตเจอจิตก็คุยกันรู้เรื่องแล้วจิตที่ออกไปส่งภาพต่างๆความรู้สึกต่างๆส่งมายังจิตที่อยู่ในร่าง ส่งไปที่สมองเกิดความฝันขึ้นมานะฮะบางทีจิตออกไปล่วงหน้า ก็ได้เป็นจิตออกไปเจอก่อนแล้วพอเราผ่านไปปุ๊บ เราไปใช้ชีวิตปกติเราก็เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจิตเราออกไปก่อนก็เป็นการบอกเหตุล่วงหน้าบางคนก็มีบางทีเทวดามาบอกเหตุล่วงหน้าก็มีหรือบางคนจิตนิ่งๆฝันเห็นเลขหวยก็มีแล้วไปซื้อก็ถูกกินก็มีนะฮะมันแล้วแต่ว่าฝันมันจะแม่นแค่ไหน ซึ่งฝันเนี่ยมันก็เกิดจากจิตที่ออกไปพบเจอแล้วก็ส่งกลับมาให้จิตที่เหลือเกิดภาพขึ้นมานั่นเองเรามีวิธีดูว่าฝันที่เกิดขึ้นมันจะเป็นฝันที่เป็นจริงหรือเปล่าถ้าฝันที่เป็นจริง เราฝันเสร็จปุ๊บมันจะมีรถเข็นแถมให้ นะฮะเป็นรายการฝันที่เป็นจริงนะฮะ ถ้าฝันที่เป็นจริงมันมีหลักการดูก็คือฝันแล้วมันเกิดขึ้นจริง แต่มันมีหลักการสังเกตว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นมันเกิดจากเราคิดก่อนหรือเปล่าเพราะบางทีที่ผมบอกว่าให้เราไปนั่งสมาธิเนี่ย แล้วจะเห็นเจ้ากรรมนายเวรในสมาธิบ้างเห็นภาพโผล่ขึ้นมาบ้างบางคนอาจจะไม่เห็นขณะทำสมาธินะฮะแต่ถ้าลองทำสมาธิก่อนนอน จิตมันเตรียมพร้อมละจิตมันเริ่มนิ่งละ แล้วพอพอนอนเนี่ยจิตจิตมันก็ออกออกไปนะฮะเจ้ากรรมนายเวรก็อาจจะเป็นจิตก็อาจจะรอรออยู่ละฉายภาพให้เห็นก็เกิดความฝันได้บางคนฝัน เห็นตัวเองในอดีตชาติเห็นการกระทำเห็นอะไรต่างๆก็ทำให้รู้ว่าชาติที่แล้วตัวเองเป็นอะไร ในความฝันได้นะฮะ แต่จะสังเกตว่าที่ฝันเนี่ยมันเกิดจากความคิดหรือเปล่า ถ้าเรื่องไหนที่เราคิดก่อนมากๆแล้วฝันอันนั้นไม่ใช่ละเพราะจิตเราคิดนำตอนตอนตื่นอยู่หลับไปก็ต้องฝันเห็นเรื่องนั้น แต่ถ้าอยากรู้ว่าอันไหนที่เป็นเรื่องจริงมันเป็นฝันที่ว่าไม่ได้มีความคิดเรื่องนั้นมาก่อนแล้วมันโผล่ขึ้นมาตรงนั้นมีสิทธิ์ที่ว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรแสดงให้เห็น นะฮะเขาเขาหาช่องทางที่จะทำให้เราเห็นไม่ได้ละในที่ขณะที่เราเรา ตื่นอยู่เนี่ยเขาหาให้เห็นไม่ได้เขาก็มาให้เห็นในฝัน ก็ได้เช่นกันนะฮะเป็นอีกช่องทางหนึ่ง ดังนั้นการฝันก็บอกอะไรได้หลายอย่างเหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวคำถามนี้เดี๋ยวเบรกไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวอาจจะมีมาเพิ่มอีกได้นะฮะ เมื่อกี้ผมถามถึงเรื่องว่า บางคนไปเคยดูดวงแล้วเขาก็บอกว่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ตรงนี้ผม ต้องออกมาพูดให้รู้นะฮะว่าทุกอย่างอยู่ที่สติของเรา ทุกคนมีสติหมด แต่เวลาคนเรามีปัญหามักจะสติหาย แล้วก็จะโดนหลอกกันง่าย พอโดนหลอกง่าย ผลมันคืออะไร เงินก็หาย กรรมก็ยังอยู่ ปัญหาก็ไม่หมด ลองสังเกตดูนะฮะ ในเมื่อกรรมมันอยู่กับเรา เราไปให้คนอื่นแก้มันไม่มีทางแก้ได้อยู่แล้วนะฮะ กรรมอยู่ที่เรา เราแก้ต้องแก้ด้วยตัวเอง แก้ง่ายๆก็เหมือนวิธีที่บอก มีกรรมที่แก้กรรมได้ในโลกมีอยู่สองกรรม หนึ่ง สมถกรรมฐาน สอง วิปัสสนากรรมฐาน ใช้วิธีไหนก็ได้ อย่างวิธีสมาธิของผมก็อาจจะเป็นหนึ่งในสมถกรรมฐานนะฮะ ก็ใช้ใช้เป็นเครื่องมือในการสื่อถึงเจ้ากรรมนายเวรบางบางคนโดนหลอก เช่น โดนหลอกให้ไปทำพิธีนู่นทำพิธีนี่แล้วมันก็ไม่ดีขึ้นนะฮะ คนที่ดีขึ้นคือคนที่ได้เงินนะฮะ แล้วก็เสียไปแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งนั้นเลยนะฮะ คนก็เลยทำผิดวิธีกันเยอะ ตรงส่วนนี้ผมจะบอกว่าการแก้กรรมมันเปลี่ยนอดีตไม่ได้ เพราะว่าเราไปฆ่าคนมาแล้ว เราแก้กรรมเสร็จปุ๊บนั่ง time machine ของโดราเอมอนไปกำลังจะง้างมีดลงไปหยุดไม่ฆ่ามันไม่ได้ละ อดีตมันจบไปละ ทุกคนตอนนี้อยู่เวลาปัจจุบันกัน คนเรานะฮะถ้าสังเกตมันมีเวลาเกี่ยวข้องสามช่วงเวลาแค่นั้นเอง เช้ากลางวันเย็นมันไม่ใช่นะฮะเป็นอดีตปัจจุบันและอนาคตนะฮะไม่ใช่เช้ากลางวันเย็นนะฮะ มีอดีต มีปัจจุบัน อนาคต อดีตเป็นสิ่งที่มันผ่านมาละ มันไปแก้ไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะ เช่นสองชั่วโมงที่แล้วแก้ไม่ได้ละ ผ่านมาละ สามสิบวิเมื่อกี้ก็แก้ไม่ทันละ อดีตแก้ไม่ได้ ปัจจุบันมันยังแก้ทันอยู่ เพราะมันจะลามไปถึงอนาคต ใช่ไหมฮะ อนาคตคือสิ่งที่ยังไม่เกิด คนทุกคนมีความวิตกกังวลกับสิ่งที่มันยังไม่เกิด คืออนาคต โดยที่ไม่รู้ว่าปัจจุบันตัวเองคืออะไร แต่ถ้าเรารู้อยู่กับปัจจุบันเนี่ย อนาคตเราเปลี่ยนได้นะฮะ อนาคตเป็นสิ่งที่เปลี่ยนได้อยู่ เช่น ยกตัวอย่าง สมมุติว่าเมื่อกี้ผมช่วง coffee break ผมไปเข้าห้องน้ำ แล้วผมทุกคนรู้แล้วว่าผมบอกว่าอีกห้านาทีผมจะเข้ามาพูดนะ ทุกคนรอฟังผมอยู่ แต่บังเอิญผมไปเข้าห้องน้ำแล้ว แล้วผมลื่นในห้องน้ำ หัวแตกไปโรงพยาบาล อดฟังกันทั้งหมด อนาคตเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนทันที เพราะตัวแปรน้ำที่มันหกในห้องน้ำ มันทำให้ผมลื่น ผมไปโรงพยาบาล จบ อนาคตเปลี่ยนทันที อนาคตเปลี่ยนได้ตลอด เพราะมีตัวแปรที่เข้ามาทำให้เปลี่ยน การแก้กรรม การนั่งสมาธิคือการเปลี่ยนอนาคตของตัวของเราเองได้นะฮะ เช่น สมมุติว่าหมอดูเขาแม่นจริงแล้วกันสมมติเขาแม่น เขาบอกว่าพรุ่งนี้คุณจะต้องเจออย่างงู้นอย่างนี้นะ เราชิงแก้กรรมก่อน ก็เหมือนกับที่ผมบอกว่าแก้กรรมโดยที่กรรมไม่เกิดนั่นแหละฮะ